รอทำไมทำไมไม่ถอยไปแต่แรก
เดือดแล้วครับ เปิดนาทีปะทะชุดดำไทยเจอทหารเขมรห้าวยกปืนจ่อหวิดยิง ไม่ยอมหนีแถมท้ายิงให้ดับพร้อมกัน แถมแกะสลักบึ้มถือไว้รอ โดยก็อัปเดตด่วนๆเลยนะครับ จากการรายงานในเมื่อวานนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดการเผชิญหน้าระหว่างทหารพรานไทยและทหารเขมรขณะลาดตระเวนอยู่ โดยในเหตุการณ์พบทหารเขมรกลุ่มหนึ่งกำลังพยายามท้าทายทหารไทย โดยการเดินเข้ามาประชิดตัว ทั้งที่ฝ่ายไทยไล่ให้ออกไปแต่ไม่ไปแถมยังมีลักษณะท่าทางสุดห้าวไม่กลัวด้วยการทำเสียง และไม่กลัวหาทหารไทยยิง แต่หากสังเกตในมือของทหารเขมรคนแรกที่ยืนประชิดตัวทหารไทยนายที่มีกล้อง ก็ดูเหมือนว่ามันกำลังจับกับอะไรบางอย่างในมือ ซึ่งก็อาจจะเป็นบึ้มนั่นเองครับ
មានអីនិយាយគ្នាសាមគ្គីគ្នា
เออมันตายไปกันเลยไปถอยไป ตาเดียวขยับแล้วขึ้นมาตาเดียวขยับแล้วขึ้นมา
ขึ้นมาอีกครับ ขึ้นมาเลย
ซึ่งนอกจากนี้เองก็อ้างอิงจากข้อมูลเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะนะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลเหตุการณ์ว่า ทหารไทยพยายามผลักดันทหารเขมรออกจากพื้นที่ แต่ทหารเขมรก็ไม่ยอมออก โดยคลิปถูกระบุว่าถ่ายที่ช่องอานม้า ดูท่าทางเหมือนจะยิงกันอยู่แล้วนะครับ สังเกตมือทหารเขมรดีๆนะครับ ถือบึ้มมือ น่าจะถอดสลักนิรภัยแล้วนะ ผมคิดว่า แต่หากดูดีๆแล้วสลักนิรภัยยังอยู่ครับ พอได้ดูความอึดอัดใจของทหารหน้าแนว และอึดอัดใจแทนจริงๆ ต่อมาทางเพจก็ได้อัปเดต ว่าบางข้อมูลบอกว่าเพิ่งถ่ายวันนี้ บางข้อมูลบอกว่าถ่ายในวันที่ สิบสี่ พยที่ผ่านมา บางข้อมูลก็บอกว่าเป็นการถ่ายตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ก่อนสงคราม ห้า วัน ซึ่งผมยังไม่ทราบนะว่าวันไหนนะครับ แต่แหล่งข่าวที่บอกผมว่าเป็นวันที่ สิบสี่ พยก็น่าเชื่อถืออยู่ครับ โดยนอกจากนี้เองในคอมเมนต์ทางเพจก็ระบุว่าผมไม่ทราบนะว่าเรื่องนี้จบลงยังไง สามารถผลักดันทหารเขมรได้หรือไม่นะครับ ต่อมาก็มีคนมาตอบเมนต์ด้วยข้อมูลเพิ่มเติมว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ช่องอานม้า ท่านโพสต์บอกอยู่ว่ามีทหารคนหนึ่งเครียดมากกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ที่ช่องอานม้า และให้ทหารในกลุ่มหนึ่งคอยดูแลสภาพจิตใจ ไม่รู้ว่าจะใช่สถานการณ์เดียวกันไหมนะครับวันนี้ และนอกจากเหตุการณ์นี้นะครับก็ยังมีอีกเหตุการณ์ปะทะคารมล่าสุดที่แนวหน้า ระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรที่คาดว่าจะเป็นที่บริเวณแนวลวดหนามบริเวณปราสาทคณาหลังเจอทหารเขมรเข้ามาตรวจแอบส่อง โดยในคลิปก็มีเสียงทหารไทยพูดตอบโต้กับทหารเขมรที่รุกเข้ามา โดยทหารไทยบอกไม่ถอยออกไป อย่าเข้ามา ฝ่ายทหารเขมรพยายามจะเข้าประชิดอ้างคำว่าพูดคุย แต่ทหารไทยหวั่นเป็นแผนลวงเพื่อเช็คฐานที่ตั้ง เพราะมีทหารเขมรอีกคนคอยส่องกล้องดู จึงไม่คุย และบอกให้ทหารเขมรถอยออกไป โดยฝ่ายทหารเขมรอ้างคำว่าสันติภาพ ก็เลยทำให้ทหารไทยตอบลั่นว่า สันติภาพมันจบลงตั้งแต่ทหารไทยขาขาดแล้วไอ้ทิดจบแล้วพูดอะไรเยอะแยะ
យើងយើងទៅមុខនេះយើងនិយាយគ្នា
អត់ខ្ញុំគាត់អីទេវិញ។
កម្លាំងយើងទាំងសងខាងចងមិត្តភាពមានអីខុសត្រូវអីនិយាយគ្នាហើយបើសួរថាបើមិនមានមូលហេតុអីបានត្រូវមក
สันติภาพมันจบตั้งแต่ทหารไทยขาขาดได้เพชรจบแล้ว พูดอะไรแย่
เอาตะปูมาตอกเลย
យើងយើងនៅតមុខគ្នាយើងមានអីនិយាយគ្នា
แล้ว
យើងកុំប្រឈមដាក់គ្នា
ไปออกไป ออกไป มาทำไม พูดไทยได้ไหม โอเค เชื่ออะไร เข้ามาทำไม ดูก็ดูไปอย่าเข้ามาใกล้ลวดหนามผม ผมไม่ได้ขยับแนวผมอยู่ที่เดิม เอาดูซิอยู่ที่เดิมไหมถามหน่อย เอาดูดูอยู่ที่เดิมไหม อะไรนะ อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมผมไม่ได้ขยับไป อะไรทางนู้นคืออะไร ไม่เอาไม่เอาอย่ามาใกล้กันผมจะไม่ให้ลูกน้องผมเข้าไปแล้วโอเคไหม เราคุยกันแล้วทางนู้นก็คุยกันแล้วว่าอยู่ใครอยู่มัน อยู่ที่เดิม ผมก็จะไม่ให้ลูกน้องผมเข้าไปเข้าใจไหม
សង្កងលើខាងឡើងក៏យើងមុនការធ្វើអាវុធអីតែងតែមក
แต่ก่อนตรงนี้ที่ของร้านแต่ว่าก็ยกให้
อ๋อแต่มุน យើងត្រូវតំបន់របស់កាឡាន
នេះ
รอทำไมทำไมไม่ถอยไปแต่แรก
អត់មានទេ
ถอยไป
ไปอะ
บอกให้ถอยออกแต่แรกแล้วมาทำทำไมเข้ามาทำไมล่ะถอย
អត់មានទេ
ถอยไปดันกันมาเลยดันกันมาอีก
អានោះនេះនោះអាចូលនោះចូលចូលនោះអាចូលនោះ
ใหญ่ออก เอ้ย
ចូលអត់ទេ
มา
អញគ្មានទឹកខ្លាចចា
มา
មកជួយមក เยอะ บอกอ่ะ
เข้ามาอีกเนี่ยเข้ามาอีกเนี่ย
นี่นี่เยอะ មានអីនិយាយគ្នាសាមគ្គីគ្នា
เออมันตายไปกันเลยไปถอยไป ตานิ้วขยับแล้วขึ้นมาตานิ้วขยับแล้วขึ้นมา
ขึ้นมาอีกครับขึ้นมาเลย
ขึ้นมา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  ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
มาอีก
มันถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาผมจะรอผู้ผู้กำลังเดินมา
ก็ติดต่อเขาไปเสียเขาคุยกันแล้ว
รอก็กลับเหมือนเดิมไม่ใช่จะมาอยู่ตรงนี้
บอกยังไงไหม យើងយើងទៅមុខនេះយើងនិយាយគ្នា
ไหนพูดร้อยโลก
កម្លាំងយើងទាំងសងខាងចងមិត្តភាពមានអីខុសត្រូវអីនិយាយគ្នា
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย
ហើយបើសួ រថាបើ មិនមាន
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ
មូលហេតុអីបាន ត្រូវមក
และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า
យើងយើងទៅមុខគ្នាយើងមានអីនិយាយគ្នា
ใช่